สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมในช่อง Beble Channel กันอย่างเช่นเคยนะ และวันนี้อยู่ในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะฮะ โอเคทุกคนวันนี้มันมีตารางการอัปเดตเข้ามานะฮะ ก็จะเป็นตารางอัปเดตวันที่ สิบสาม นะทุกคนก็จะมีกาชาเป็นกาชามากิแล้วก็โทโดนะทุกคน ผมจำได้ว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวเก่าหมดเลยนะ เออ น่าจะเป็นตัวเก่าหมดเลยฮะ แล้วก็เศษเสี้ยวความทรงจำอันใหม่นะฮะนานามิซัง ผมจะตามคุณไปครับนานามิซัง <laughs> โอเคทุกคน แล้วก็กิจกรรมก็เป็น map event เหมือนเดิมทุกคน วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวา แล้วก็มีเศษเสี้ยวความทรงจำอีเวนต์นะฮะ ไม่ได้ประสบภัยซะหน่อย แจกฟรีเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อีเวนต์ อีเวนต์เดิมๆเหมือนทุกคน เขาไม่คิดจะทำแบบอื่นบ้างเลยหรือไงหึเหมือนเดิมครับ เปิดกล่อง เปิดทีละวันไปตีบอส เก็บคะแนน ต่างก็จะปลดทีละวันทีละวันนะฮะ เหมือนเดิมเลย นี่คนเหมือนอีเวนต์นี้เป๊ะ เนี่ย เหมือนกันเด๊ะๆพี่แกกะจะไม่ทำอย่างอื่นบ้างเลยหรือไง ผมรู้ทุกคนว่าทำไมเกมมันน่าเบื่อ เพราะว่ามันเอาอีเวนต์แบบ pattern ซ้ำๆมานะฮะ โอ้โห แย่มาก แล้วก็มีอีเวนต์โบนัส login ฉลองเปิดตัวศึกปัดเป่าครั้งใหญ่ บนเทือกเขาวิญญาณ ก็จะมีแจกเหมือนเดิม เช่นเคย แล้วก็ฉลองเปิดตัวมหาเวทผนึกมาร Zero The Movie ช่วงสี่ แจกลูกบาศก์แล้วก็แจก เอ พี นะฮะ ก็มีประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ผมเห็นนี่เลยครับทุกคน อีเวนต์ login นะฮะ Year End Celebration Preview of Global Edition Reward นะฮะ คือแจกตั๋วกาชา ห้าสิบ ใบนะทุกคน แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม นะฮะ ฟรีกาชา chance one per day ก็คือเราสุ่มได้วันละหนึ่งครั้ง เป็นเวลา ยี่สิบ วันนะทุกคน ยี่สิบสามถึงสิบเอ็ด นะฮะ แจกวันที่ สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบเอ็ด วันละสิบใบนะฮะ นี่ครับทุกคนก็เป็นตั๋ว น่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นตั๋วอันนี้นะ ตั๋วโทโดกับมากินะทุกคน น่าจะเป็นตั๋วนี้ เออ เพราะว่ามันไม่น่าแจกพวกโกโจหรือโมโมะยูจิแล้วทุกคน อีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน โอ้ ถือว่าให้สุ่มฟรี ห้าสิบ ครั้ง แล้วก็อีก ยี่สิบ ครั้ง รวมกันเป็น เจ็ดสิบ ครั้งนะฮะ ว้าว ใครที่คันไม้คันมือก็ไปรอเปิดกันได้เลยครับคุณผู้ชม คือช่วงนี้คือกิจกรรมแทบจะไม่มีเลยทุกคน น่าเบื่อมาก คือหมดไปแล้วจะไม่รู้จะปลดอะไรเนี่ย ผมก็ยังไม่ค่อยเล่นหอคอยนะทุกคน เพราะว่าไม่อยากใช้เพชรสำรองหมดนะฮะ เพราะไอดีนี้ผมก็เติมไปเยอะด้วย เจ็บปวดรวดร้าว โอเคนะทุกคน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Beble นะฮะ ผิดพลาดการขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันพาหน้า ครับผม